ก็สวัสดีนะคะ พี่นั้นมาจากอ่าชื่อพี่จุนะคะ บินมาจากสงขลาค่ะอำเภอสะเดาเพราะว่าพี่เห็นข่าวนะคะพอพี่ทราบข่าวปั๊บคือจังหวัดภูเก็ตเนี่ยพี่มาเที่ยวบ่อย นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็รู้สึกว่าสงสารคุณหมอนะคะ เป็นคนไทยที่ว่าถูกกระทำพอเห็นคลิปแบบว่า โดนพูดภาษาบ้านเราว่าโดนถีบอะค่ะก็รู้สึกว่าหดหู่นะคะ เพราะว่าหมอบ้านเราเนี่ยเป็นอาชีพที่สูงส่งนะคะ แม้เขามีอายุน้อยเราก็ต้องไปไหว้ทำความเคารพเขาเพราะว่าไม่ได้เรียนได้ทุกคนนะคะเขาใช้สมองถึงเพราะฉะนั้นก็มาดูถูกเหยียดหยาม แล้วก็ที่ได้ตัดสินใจบินมานี่ก็ไม่ชอบภรรยาเขาที่ออกมาบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นหมอ ถ้ารู้ว่าเป็นหมอเนี่ยก็จะเชิญไปดื่มน้ำก็ซึ่งแสดงว่าไม่ให้ความเสมอภาคกับทุกคนนะคะ ที่คุณพ่อก็พูดว่า มันจะเป็นชาวประมงหรือเป็นใครก็แล้วแต่ ก็ต้องให้เกียรติเขาไม่ใช่ว่า พอรู้ว่าเป็นหมอแล้วเออไม่ทำร้าย แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ทำร้าย ยิ่งเป็นชาวจีนอะไรเนี่ยเขาก็เป็นเขาก็เป็นมนุษย์บนโลกผืนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็มาเป็นแรงสนับสนุนนะคะ คนหนึ่งที่ให้เห็นว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ บินมา จากหาดใหญ่
เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคนไทยเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะสงสารคุณหมอค่ะไม่ได้รู้จักส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ก็แบบว่าเอ็นดูเขาอะนะคะ คือถึงไม่ใช่คุณหมอเขาคงมาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าโดนถีบอะค่ะ คือบ้านเราลักษณะกิริยาอย่างนั้นมันมันรุนแรงนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะ